แกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดไคนี่ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ คือเก่าพี่น้อง เห็ดมาแต่บ้าน พุ้นเห็ดไค เห็ดรังแหล่ รังไค มีเบิด เห็ดสำมะปิ แต่ว่าเห็ดละโงกบ่มีเด้อพี่น้อง มีแต่เห็ดไค เห็ดถ่าน เห็ดอัน เห็ดรวม แซ่บแล้ว แล้วผักขะแยงลงไปก็กินได้เลย เครื่องก็บ่มีหยังดอกจ้ะ ขาดบ่ได้คือผงนัว น้ำปลาร้านี่แหละ เฮ็ดยามใดก็ใส่ตลอดเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้เมนูกับข้าวบ้านเฮา น้ำปลาร้า ผงนัว ขาดบ่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ขาดตัวนี้แม่นบ่แซ่บโลด นี่ ลองดูพี่น้องนี่พุ้นนะ อุ้ย คันได้สดๆ มานี่ จี่ตำป่นเนี่ย โอ้ย จะแม่นแซ่บหลายเด้อนี่ ยังคือมีฮอดเห็ด เห็ดเผาะบ่ บ่แม่น เออ จี่เห็ดรังแหล่ เอิ้นคือกันอยู่เนาะจ้ะเนาะ ชื่อเห็ดกับแต่ละภาคแต่ละบ่อนก็เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะ อยู่บ้านจะเอิ้นเห็ดไค เห็ดรังแหล่ เห็ดถ่าน เห็ดข่า นี่ ซาใหญ่ๆ สิแม่นเห็ดถ่านเนาะจ้ะเนาะ น้องชายน้องสะใภ้เพิ่นหามาฝากมาให้กิน เพิ่นเอามาฝากไว้นำแม่ ได้กินแล้ว ขอบอกขอบใจน้องชายน้องสะใภ้ ฝากมาให้กินแต่บ้านเพิ่น ฝากมาให้เอื้อยอยู่กรุงเทพฯ นะ แม่พร้อมแล้วเนาะพี่น้อง หมากพริกก็ฝากมาให้เด้อพี่น้อง หมากพริก หัวจิงไค ยานาง หมากพร้าวพร้อม <laughs> อยู่กรุงเทพฯ นี่ก็มีอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่เพิ่นก็ฝากมาเบิดซุอย่าง แนวบ่ได้ซื้ออยู่บ้านนั่นแหละ นี่ผักกะแยงลงไป หอมห่วยๆ บาดผักกะแยงก็มาแต่บ้านเด้อจ้ะเด้อ หอมหอมผักกะแยงก็ได้ แยงบ้านเฮา ปลอดสารพิษ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยัง ทางบ้านแม่น้องแซมนะ เฮ็ดนาดำจ้ะ ยังดำเอาอยู่เนาะจ้ะเนาะ หว่านก็ส่วนน้อย เพราะว่าถ้าหว่านนั่นหญ้าหลาย เพิ่นก็เลยบ่พากันนิยมหว่านกันทางน่ะ มีแต่ดำเอาเนาะจ้ะเนาะ ชิมอีกก่อนพี่น้อง สมาแซ่บกะด้อแท้ ว้าย ปิดแก๊สแล้ว นี่ แซ่บแซ่บนี่ค่ะ ผู้มาอยู่กรุงเทพฯ ก็ได้กินของบ้านเฮาก็ อุ้ย สุดยอดแล้วพี่น้อง คือเพิ่นว่าแหละเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็อยากได้หยัง เพิ่นก็อยากฝากมาให้กิน คือเห็นแต่ลูกมาทำงาน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แล้วแล้วเด้อ แกงเห็ดสู่กินเที่ยงนี่